เอ่อ ผมคิดว่า เราสู้สู้เจนั่นไม่ได้นะ โอ้ นี่คือจุดที่เราอยู่นะเราจะขึ้นไปด้านบนสุดก่อน เพราะว่า จะไปซื้อของ skill ให้หมดทุกอย่างนะ ผมอยากได้ไอ้ที่มันระบุตัวล็อกว่าเราอยู่ตรงไหนแต่ว่า มันหาไม่เจอว่ะ นั่นนะคือประเด็นหลัก เรา เดี๋ยวเราค่อยนี่ก่อนนะ เราค่อย ลงไปด้านล่าง อืม นี่นะสิ่งที่ผมต้องการ เฮ้ย ไม่ได้จะเดินเข้าไปเลยจะไปคุยกับลุงนั่นสักหน่อย
<sighs> Bapanada.
แต่แบบนะ ก่อนที่ผมจะไอ้นี่ผมขอไปคุยกับตาลุงนี่ก่อน ลุง
No, mio caro.
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนลุงจะมีของขาย
Barama.
โอเคลุงไม่มีของขายนะ อะไรวะลุง อ่ะเดี๋ยวเรา ซื้อของจากเจ๊นี่ให้หมดนะ
<sighs> Bapanada.
อืม เราทำการค้ากับเจ๊นี่ละ
<sighs> Bapanada.
โอเคไม่มีอะไรละ อ่าเดี๋ยวเราจะ ต้องดูราคาตังอีกสักรอบแล้วกัน
Patmas Gio.
โอ้นี่ไง เราต้องซื้อมันวะ กลับก่อน เรามีทิศทางที่ไปไม่ได้ เรามีทิศทางที่ไม่ได้ไปไปไม่ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ออกจากประตูนี้ใช่ไหม แล้วก็ลงไปต่อ เราได้ซื้อเกี่ยวกับแผนที่ใช่ไหม อะไรมัน มันไม่ยอมบอกว่าเราอยู่ไหนวะ มันไม่ยอมบอกว่าเราอยู่ไหน โอ้โหไม่มีจุดมาบอก เซฟก่อน โอเค อืมไม่นั้นได้เจ็ดร้อยมาซื้อไอ้นั่นคุ้มเลย เฮ้ เดี๋ยว อ๋อแค่กระโดดขึ้นไป อืมอยากได้พลังสักสักหน่อย อยากได้พลังแล้วก็ตังค์ วะ มุดหนีเร็วจริงๆอืม อืม อยากได้พลังแล้วก็ ฝังไว้ไปในตัวเลย เพราะเราใช้ต้อง เราต้องใช้ตังค์อีกห้าร้อย ถ้ากลับสู้กับเมื่อกี้นี่คือแบบไม่ได้เลยเลยลง นี่อ่ะลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ลุง สิบ โอ้แต่ลุงนี่สิบ แล้วผู้หญิงคนนั้นต้องเท่าไหร่วะน่ะ ลุงคนนี้สิบที แล้วเจ๊แกเราต้องสู้กับเจ๊แกตั้งยี่สิบหรอ ขนาดเราทำยี่สิบไปอย่างวะ อี พี นี้หรอสิบสามมั้ง <laughs> เท่าไหร่นี่ละแต่ไม่ละ สิบสามละ จัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอุ้ย หกอุ้ย เจ็ด แปด อุ้ย เก้าสิบ อืม อุ้ย อุ้ยโดนด้วยเหรอ วะ อ้ว อ้ว สิบที ต่อหมื่นหนึ่งครั้งอ้วกระโดดไม่ทันวะ อ้ว โอ้โหกระโดดไม่ทันวะ ต้องสู้ตรงกลางครับ อืม นี่อ่ะ ไม่ได้นับนะไม่ได้นับ ไม่ได้นับ นี่อ่ะยี่สิบแล้ว ว้า แล้วก็เราก็ถูกทะลวงนะฮะ ยี่สิบแล้ว สิบแล้วยังไม่ชนะอีกเหรอวะเนี่ย คือไม่ได้ยิงไอ้ลูกกระสุนอะไรยังไม่รู้ว่า เออวะเรามาคัด เรามาวัดค่ากระสุนดีกว่าว่าลูกกระสุน หนึ่งลูก มีค่าความเจ็บเท่าไหร่นะฮะ อ่าวัดง่ายๆเลยคือการสิบครั้งล้มหนึ่งหนึ่งหนึ่งทีนะฮะ เราไม่รู้เหมือนกันว่าในประดาสิบครั้งเนี่ย ล้มไปกี่ที อ่าเดี๋ยวผมต้อง มันมันต้องเสียเวลาอยู่แล้วไง สิบครั้งต่อหนึ่งทีนะ สิบครั้งต่อหนึ่งทีแล้ว ผมกะ อันนี้สิบครั้งเนี่ย ผมจะพยายามตีสัก double อะ double สองทีแล้วกัน อือหนึ่ง ว้า โอ้โหเสียแต้มฟรีที่ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า เฮ้ยเนี่ย หก เจ็ด แปด เก้า ทีหนึ่ง ว่ะ อืมสองทีเลย โอ้โหสามที หมดหมดโอ้โห อืม โอ้โหงานจะมาเอาลูกกระสุน หนึ่ง หนึ่ง สอง มันก็แม่นจริงๆนะไอ้นะ ผมพอรู้ว่าถ้าจะสู้กับผู้หญิงคนนั้นเราต้องสู้กันตรงกลาง ในความคิดนะนะ คือผมมาสู้เนี่ยไม่ได้หวังแล้วหวังกระสุน หวังกระสุนไปสู้อย่างเดียว โอเค ว้า ถ้าซื้ออันนี้สักสี่ห้าตานี่คือแบบ <laughs> คือแบบซื้อ skill เราได้เลยนะ หรือว่าเราต้องซื้อ skill มันไม่ใช่อ่ะเพราะว่า skill อะ สิบครั้งล้มหนึ่งทีเราจะมายิงลูกกระสุนนี้ใส่ใส่ผู้หญิงคนนั้นรัวๆแล้วเราก็จะลองฟันดูว่า หนึ่ง เอานะ นี่หนึ่งสอง สามใส่ละ เรา อะ อืมหนึ่ง อุ๊ย มาดิ วะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่แหละน่าจะได้ หนึ่งสองสาม วะ โห เออลืมนับว่า ไม่คุ้มนะ เอาจริงๆถ้าเกิด กระสุนยิงเหรอ คือ คือแบบหลบได้ไง มันหลบได้นะไม่ใช่หลบไม่ได้ เราพลาดไปสองลูกเลยนะกระสุนที่สู้น่ะ สิบนาทีแล้วเรายังฆ่าไม่ได้เรายังป่าไม่ลงเลย อ่ะตอนนี้เรา ผมไม่เน้นที่จะไปเก็บนั่นแล้วนะ ผมจะไป จะโคลนเลยแล้วกัน หนึ่ง สอง วะ หนึ่ง วะ เอา อุ๊ย วะ วะ ว้า โอ้โห โอ้โหคือแบบชาร์จพลังไม่ได้ งานแล้วเพิ่งตีได้สิบที ไม่ไหวเหรอ อืมถ้าเราไม่เน้น คิวเลือดแล้วเอาพลังทั้งหมดไปโจมตี จะลองดู ไม่เน้นโจมตีจะเอาพลังทั้งหมดไป ไปยิงแทน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้โห เก้าสิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง วะ ไม่ถึง อุ้ยอุ้ยสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ไม่ได้ห้า อุ้ย เจ็ด ว้า ถ้าไม่นอนครั้งที่สองไม่ได้เลยจริงๆ คือมันสับสนไง ถ้าวิธีคำพูดมันเราพูดคำไหนแล้วใช้ท่านั้นมัน มันมันก็ได้อะ แม่งพูดแต่ละคำแม่งใช้คนละท่า อืมเราไปฟาร์มพลทหาร <laughs> ฟาร์มสักพันแปดเลยนะ เพราะตัวมันเราฟาร์มมันสองครั้งเราได้ต้องสองร้อย ฟาร์มตั้งห้าหกครั้ง อุ้ยลืมนับว่ะ ว่ะ โอ้โห เอาสิ มาสิมาสิ ไม่นับแล้วไม่นับแล้ว รับไปมั่งรับไปมั่ง รับไปมั่ง เออ พอเวลาผมชาร์จเลือด อุ๊ย อันนี้เหรอ อุ้ย ปล่อยพลังทางพิษ มาสิมาสิ มา ดูเดือด ดูเดือดเดือด อุ้ย อืม ไอ้ย ยิงกระสุนอัดหน้า อ้า อีกทีเดียวเท่านั้น มามาได้อยู่ อืมมา ไม่โดนหรอก อุ้ยจ้าจ้า นี่สิ เล่นเล่นไม่ตกไปยี่สิบตา โอ้ยสุดไหมวะ อะไรวะ อาร์ ที ใช่ไหม เออ อาร์ ที เหรอ อาร์ แอล อ๋อนี่ อาร์ ที โอ้ โอเคกระโดดแล้วก็พุ่ง เอ๊ะ โอ้วิญญาณอ๋อ ที่ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเป็นวิญญาณ อ๋อนี่เหรอ อ้าว อ๋อนึกว่า กลายเป็นวิญญาณตาม อ๋อแล้วเรากระโดดขึ้นไม่ได้แล้วเหรอ อ๋อไม่เปลืองด้วย หลังจากที่ โอ้ย โอ้โหรวยครับ นี่อ่ะ งามไส้ละเราจะกลับไปก่อน มันขึ้นไปได้ไหม ผมต้องการกลับ เราต้องการกลับไปนะฮะ เพราะเรามีสถานที่หลายที่เลยที่ว่า <laughs> อืม มาแล้ว คือจริงๆแล้วผมอยากจะกลับขึ้นไปสังหารเจ้าพวกนี้นะ มันมีหลายที่ที่เรายังไม่ได้ไปแล้วลืมไปละ หนึ่งนี่นะเอ้ยสองไอ้ชะสามสี่ห้าหกนี่อ่ะหกอยู่ใช่ไหมหกเท่ากับสามยิงไอ้ลูกไอ้นี่ได้พลังเท่ากับสามมา ก็ไม่ได้แย่นะ ออกมา จะฟาร์มตังค์เราต้องการตังค์ประมาณห้าร้อยกว่าบาทหนึ่งสองนี่อ่ะสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าโอ้ได้ตังค์มาสามร้อยเพิ่ม โอเคแล้วเราก็มันจะมีทางไปอยู่เราก็ไปทางนั้นแหละ เออว่ะ จะจบ อี พี ก่อนนี้ว่า อืม อี พี สิบสามใช่ไหม เราจะจบตรงไหนดีวะอืม อี พี สิบสามมาที่ประตูไม้แล้วแล้วกัน นี่ อี พี สิบสามจบตรงนี้แล้วกัน